เป็นช็อตเดียว มันยามอันนี้ไว้ก็กดโต๊ะ ครับ นี่ปอกง่ายๆ ดีกว่าเฮาไปลนไฟอยู่เด้ ใส่ขี้เทียนเอา โตหนูมามันก็สิเกลี้ยงจังซี่ล่ะครับผม นี่ครับ เห็นบ่ เกลี้ยง
ยังบ่ละลายอยู่ ถอนก่อน
บรรยากาศงามๆ ยามมื้อเช้าครับผม
อยากกินปลาก็ได้กินนะครับ
โอ้ ปอกง่ายแล้ววะ เอ้า เห็นบ่
ล้างบ่ หมดแล้วบ่
ปล่อยหนูถิ่มสามสี่โตพุ้น โอ้ย ขี้ดายแฮงแต่ว่า แต่ไม่ตีนี่
แต่ไม่ตี
มือบ่มา ใส่แต่งมหอยแล้ว
เดี๋ยวสิถ่าย บ่เหม็นนะหนูอันนี้เนาะ
ไฟนั่นล่ะบ่ เอารถจอดอยู่ แล้วก็บอก
ต้องดัง
ไฟเตาก่อน
เราเอาฟืนใส่เตา จะไปลงง่าย ฟืนที่ใส่เตากัน
ให้เป็นช็อตเดียว มันยามอันนี้ไว้ก็กดโต๊ะ บอกง่ายๆ ดีกว่าเฮาไปลนไฟอยู่เด้ ใส่ขี้เทียนเอา โตหนูมามันก็สิเกลี้ยงจังซี่ล่ะครับผม นี่ครับ เห็นบ่ เกลี้ยง บรรยากาศงามๆ ยามมื้อเช้าครับผม
อยากกินปลาก็ได้กินนะครับ
โอ้ ปอกง่ายแล้ววะ เอ้า เห็นบ่
ล่างบ่ หมดแล้วบ่
ปล่อยหนูถิ่มสามสี่ตัวพุ้น โอ้ย ขี้หลายแฮงแต่ว่าแต่ไม่ตีนี่
แต่ไม่ตี
มือบ่มา แค่นั้น
ไปเป็นหลักฐานนะ ที่นี่ไม่ตีก็ ต้องดังไฟเตา
พุ่น
เราเอาฟืนใส่เตา จะค่อยลงง่าย ฟืนที่ใส่เตากัน
ที่กินแล้วเนาะ
พอแล้ว พอ